กแหกหมานสะก่อนเนาะนะครับ สาธุสาธุสาธุ มือสิบนิ้วขาเขายกใส่เก่าเหนือเกียรติเกษา วันท่านบกราบการบ้านเอิญ เชิญคู่เจ้ามาเน่าคิงสิงสู่ สัตว์ที่อยู่สาละนอแนบข้างยาล่าล่างหางป่า ย้ำผู้ขากวยกอย่อแขนพ่อปานแถนสาละนอแปลงกายสายคิงติงร่าง เสียงกระดังเราพ่อปานเสียงของอย่ามีฟ้องขี้กระเธอปัญญาเด้อกะให้ไหลเลียลำป้าหน้าเมดที่บุญคุณของคุณครูบาอาจารย์นั่นได้แก่อีพอที่บดินทองศิลป์ขอยกเสเก่าขอเท่าใส่หัวเป็นบันไดขั้นแรกแหกหวานสะก่อนกันแล้วกันครับ โอ ละนอ ขอสวัสดีน้อง พี่น้องเท่าแก่พ่อแม่คุณสารนักป่าราชเมธี ธรรมดาสิต้องมีครูผู้สอนผู้สั่งเสียอย่างกะสร้างทั้งการร้องกันลำเพราะฉะนั้นต้องทำตามฮีตของจารีตเพิ่นจังว่าบ่คิดลบล้างครูบา ผมชาตรี กสิวันธนาให้คู่มากลุ่มเหลี่ยมให้ความสุขเต็มเปี่ยมทั้งผู้นั่งผู้ฟังเอิ่นผู้มาปิดบังภัยพิบัติต่างๆให้บ่มันหลีกข้างไกลจากเวที เชิญเจ้าแม่ธรณีผู้อยู่ใต้แรงลาถวยเทพอยู่สันป่าเทวราชอินแหน นางป้าอยู่เมืองแม่นให้แม่นตามาซองให้ลำดีลำของอย่ามีของมีค่า ละว่าสักขีกามีจะรู้ปี คิริสิขรตติจันทริคี วิมา นี ที่เปียรเทจคา มิ ตลุวนาคานิคีหาวาทุหิมเคียเต ภูมิมาจยันตุเท วา ชลทลวิสมิอาคาคันธพนาคา ติทันตาสันติเกยัง จงมาปกมาบังจงมากังมาเลือม จงมากัง มาเลือม ยามเหี่ยม รอ โอ้ ละนอ พระคุณ เอ่ย เอาอยู่โยฟอนเอาเลิกเอาใช้น้ำกันครับ เป็นลำก่อนประยุกต์ฝากที่ตอนโน ถือว่ามือนี้บ่ขอความขอไก่ครับ บุญคุณของคุณครูบาอาจารย์คุณพ่อคุณแม่ขอยกเสเข่าขอเท่าเสหัวเอาไว้สักก่อนกันแล้วกันนะครับ เอาโยเซลัมก่อนประยุกต์น้ำกันครับพี่น้องผม เนี่ย ผู้สิลำผู้สิรวยเป็นอ่าเจ้าเอ้ยเจ้า เมียนว่าเดนอเมียนว่าเดนอมือสิบนิ้วข้าขยกนอบน้อมเนื้อกระหม่อมจอมเสียนขอกราบเรียนและไปยังคุณครูผู้สั่งสอนวอนเบาทั้งองค์เจ้าเทวดาพร้อมพร้อมไม่มาลิงลำเลียมเทียมขายานีลำมือนี่ยามีบันตอนขัดลำมือนี่ยามีบันตอนขัดให้เสียงดังสละนอฟังสันทุกก่อนสอนโออมพุทโธอมธัมโมอมสังโฆเพิ่นได้ร่วมกันไว้ไปซ้ำไต่ตั้งเพียงเป็นตะเกียงสังแจงละยังไออานินการป้อนตินเป็นสง่าราศีการป้อนตินเป็นสง่าราศีได้มีดขันคุณตาคนจองให้คนมองสาละนอทางไตเต็มใจยิ่งหลักปานหัวคำเบิดมาเวลาป้อนอ่อนแขนเห็นอยู่ป่ากลางป่าสิงคอนเห็นอยู่ป่ากลางป่าสิงคอนพญาทนคนท่านซอยกันมาอุ้มชุ่มนมป่องให้สมปองทุกอย่างสมศรัทธาสาละนอว่าจางมาโอโอลำใต้แม่น้ำพญานาคนาคาใต้แม่น้ำพญานาคนาคามาซอยอแขนขาให้ท่าที่ดีลนจนคนห้องโฮเซลเสือเสือนจนคนห้องโฮเซลเสือเสือนเหมือนตะเบิงมองกองก็ยืนยิ้มยิ้มตา เทวดาอยู่จัดฟ้าอากาศเทวดาอยู่จัดฟ้าอากาศองค์อินทาธิราชอยู่ปราสาทเมฆาศาสตร์ส่องสรยันลงมาคุ้มครองสถาให้อยู่ดีมีแหงองค์สยามเทวาธิราชองค์สยามเทวาธิราชผู้มีอำนาจศักดิ์สิทธิ์ลินแรงมาปกป้องคุ้มครองเบิ่งแยงให้การแสดงให้เรียบร้อยโดยดีอย่าได้มีสาระน้อมันตองพองไพ่ไม่พาให้สถาวาจายืนยิ้มยิ้มใจสมเพิ่นได้มีเจตจำนงสมเพิ่นได้มีเจตจำนงไปจังวงชาตรีมาซอยงานบุญรวมขอให้ความสาระน้อจำข้าปัญญาไว้ไหลเลี่ยนลำบ่มีบนเพียนละเพียนละอ้อมความแค้นแน่นอิงติงถูกสิ่งดนตรีแน่นอิงติงทุกสิ่งดนตรีพร้อมทั้งไฟเสียงสีสว่างดีนเจงแห้งเมื่อหน้าสมราคาบาทแม่นทั้งผู้สาวไปได้กับฉันสนเซ็กโซสาวผู้โกน้องพี่คือกันสาวผู้โกน้องพี่คือกันเสียงหวานเสียงนวลมวนหูขี้ก้อยงามปัญย่อยลอยมาเบิ่นเวินยามเจ้าเสินเจ้าสิงติงใหญ่ใส่เอวหปานเนื้อแก้วแววอาจลอยมาปันเนื้อแก้วแววอาจลอยมาเมฆลาย้อนเวียนว่าแม่นวันนนองมองดูลาแขนขาหน้าเบิ่งข้อปันดวงอีเกิงอยู่ถึงฟ้าสมใสผู้อยู่ใต้ตารางลุมเวทีผู้อยู่ใต้ตารางลุมเวทีให้อยู่ดีมีแห้งให้อยู่แดงมีฮีดังเรือดีไม้ตังให้ได้ฟังสาแล้วเนาะลำพายโสกาเด้อแม่เด้อแม่เอิญเข้ามาซอยแก้ไขทางปองแปวลำเลิกแล้วสุขวันแก่เวลาลำเลิกแล้วสุขวันแก่เวลาสถาปงรางวัลได้แบ่งกันกับน้องอย่าได้มีสาละเนาะค่าของเงินทองติดลมเป็นหมอลำถึกต้มคนเว้ากะหวนทุกสิ่งล้วนสมส่วนบริบูรณ์ทุกสิ่งล้วนสมส่วนบริบูรณ์มีแต่ในหัวมาคุณต่อเติมเต็มแก้วสมควรแล้วสิวังป่งลงปล่อยสมควรแล้วสิวังป่งลงปล่อยถวายคู่เรียบร้อยถวายคู่เรียบร้อย เรียบร้อยจังสอยสิ่งต่อไป ต่อไปจังสอยสิ่งต่อไป โอ้ยอ่อนซ่อนผู้สาวหน้าเวทีเด้เนาะ อันทรงผมนี่ได้มาแตะใสเนาะเป็นแต่เหาแกนพะโลเนาะ โอ้ยคำเป็นยุงบักยาคือสิปลดยากอยู่ผมว่า เหมียนว่านอนางเหมียนว่านอนางเบิดก่อนนี้บ่นี้ไปก่อนไม่เมิดก่อนนี้บ่นี้ไปก่อนไม่ลำเบิดขึ้นก็ได้ขามีท่านผู้ฟังยกยังใหญ่ใหญ่ยังย่อยกยกยังใหญ่ใหญ่ยังย่อยกจะแม่ทกขายกยางเวียนถึงหานยางเบิดขึ้นกับผู้ตาวันช้ำสามบ่ลำโตเมียจนบ่เมยเอเลเที่ยวป่อนยังคืนตื่นเมื่อเช้าจังละสั่งกันนี้ตื่นเมื่อเช้าจังละสั่งกันนี้ไปสบีบีบีห่างกันคนกำขันสีน้ำสาแล้วเนาะเมื่อบ้านก็มีงานไปต่อขอจบก่อนทดีหานี้น้องผักเสาสีหน้าทามยามไอายโกยขึ้นน้ำอย่าลืมเด้ เอาล่ะครับใบอ้อยอคู่พันผลลงไป นี่คือเป็นหัวใจของหมอลองหมอลำก่อนสิเหตุสิทำเนียวได้ทุกอย่างจึงได้อาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆมาเป็นหลักชัยผู้ขาเหตุแนวได้คอยไหลให้ลองให้สมองนี่ปองไหลเลียนปานลม ให้คนเบิ่งคนชมน่ะเกิดน้ำหุ่มหุ่ม นี่ละหมอลำนุ่มเสียงหาวเด้าดี เสือบอแม่เฒ่า <laughs> อันนี้เด้าในดอกแซมเปิลเบิ่งซื้อช่วงแรก นี่ละหมอลำนุ่มเสียงหาวเด้าดีซื้อว่าบักชาตรี บักชาตรีเมืองบังไฟใหญ่เปรียบดังไก่นี่กกำลังเฮียนขันตัวละแม่เอิกอีเอิกเออไก่ผู้น้อย <laughs> เปรียบดังไก่นี่กกำลังเฮียนขันเพราะฉะนั้นอาการร่องกันลำขอออกตนออกตัวไม่สากรเดี๋ยวประตูนังอ่อนดอยประสบการณ์ฉะนั้นแล้วเพิ่นจังว่าสีตีนยอมพาดนักปราชญ์ยอมหลงหงคำถูกบ่วงบาดควยบักตู่ยอมตื่นไทยสิไปซ่ายังใดก็มาลำยางสองขาเนาะแม่เนาะตั้งแต่ควยไทยหน้าสี่ขาก็ยังลุ่มผัวแม่ค้อมกันเลี้ยวทั้งเอวก็ยังปืนเมียบ่จับใส่ให้บ่มีเขาว่าง่ายได้ อันนี้คือลำให้อีพออีเมียเฮาฟังสะก่อนเอาบัดนี้เดี๋ยวให้น้องจ๋าลำเอ่อสู่พี่สู่น้องสู่อีเมียเฮาฟังถือว่าเอาเลิกเอาใช่นะครับเฮ็ดเป็นยกเป็นสาวไปเนาะนะครับพี่น้องครับ